สวัสดีเพื่อนๆสาย DIY ทุกท่านครับ มาถึง part สุดท้ายสำหรับโปรเจกต์บ้านน้อยพี่ธัณณ์กับน้องกันกันแล้วนะครับ part ที่ 16 part นี้ก็จะเป็นงานทาสีครับ ก็จะเป็นการทาสีฝ้าภายใน ซึ่งสีผมจะใช้เป็นสีตัวเดียวกับที่ใช้ทาผนังครับ จะได้เป็นสีในลักษณะแบบนี้ครับ สีขาวมินิมอล ในส่วนของตัวพื้นเนี่ยผมจะใช้เป็นกระเบื้องยางนะครับ เป็นกระเบื้องยางที่เป็นทากาว สั่งมาจากแอปส้มครับ โดยตัวสีของกระเบื้องเนี่ยผมก็ได้ตกลงกับภรรยาครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสีนี้ครับ ก็จะใช้เป็นสีเดียวกันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยครับ ตัวกระเบื้องยางที่เขาให้มานะครับ จะมีกาวในตัว แต่ผมจะซื้อกาวแยกมาทาอีกนะครับ เพื่อความทนทานและก็เพิ่มการยึดเกาะตัวกระเบื้องกับพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์ของเราครับ ต่อไปก็จะเป็นงานสีภายนอก ในส่วนของหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งสีก็จะใช้เป็นสีเบอร์เดียวกัน ทาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกทั้งฝ้าเลยครับ โดยงานปูพื้นแล้วก็ทาสีเนี่ยผมจะจ้างช่างทำนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับก็จะได้เป็นในลักษณะนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวบ้านก็จะเสร็จทั้งหมดแล้วครับ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการจบโปรเจกต์บ้านน้อยพี่ธัณณ์กับน้องกันกันนะครับ ที่ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ part ที่ 1 จนถึง part ที่ 16 นี้ครับ แต่ก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ part ที่ 1 ครับ ตั้งแต่ทำตอหม้อเลยครับ ตอนนี้บ้านน้อยพี่ธัณณ์กับน้องกันกันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ